สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พรรณีก็มาวัดค่ะ เป็นวันพระอีกแล้ว ญาติโยมกำลังทยอยมาวัดค่ะ มาทำบุญทำทานกัน นี่ค่ะ ศาลาการเปรียญวัดแสงอุทัยบ้านแม่พรรณีค่ะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ศาลาการเปรียญกะหลังน้อยๆ ค่ะ นี่บริเวณหน้าวัดค่ะ หน้าวัด สถานที่จอดรถนะคะ ค่ะ นั่นด้านหลังวัด ค่ะ เสียงนกเสียงหนูฮ้องค่ะ เป็นฝนตกค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ แต่ว่าหังบ่ตกแฮงดอก ตกปรอยๆ นี่ค่ะ ดูท้องฟ้ายังมืดมน เสียงธรรมชาตินะคะ ดูธรรมชาติในวัดกันค่ะ ค่ะ ต้นไม้ต้นไหลเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนเช้า ด้านนั้นเป็นด้านหลังวัดค่ะ เป็นด้านหลัง เราจะไปชมด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่ง ค่ะ เสียงนกน่าฮักหลายค่ะ ตื่นเช้ามาเนาะค่ะเนาะ นกก็คือคน นกก็เหมือนคนเราค่ะ ตื่นเช้ามาก็ออกจากบ้าน ไปทำมาหากิน ไปวัดไปวา นกก็เหมือนกันค่ะ เช้ามาก็ออกจากรัง หลวงพ่ออินแปง หลวงพ่ออินแปลง เป็นพระพุทธนาคปรกค่ะ มีหอระฆัง หอระฆัง <coughs> มีต้นดอกจำปาลีลาวดี ปาลีลาวดี ค่ะ นี่เป็นกุฏินะคะ กุฏิจะทำเป็นหลังเล็กๆ ให้ท่านได้อยู่แบบสมถะแบบส่วนตัว แต่หลวงพ่อค่ะ ด้านข้างหลวงพ่ออินแปลง ค่ะ ด้านหน้าหลวงพ่ออินแปลง ด้านหน้าหลวงพ่ออินแปลง ฤดูฝนนะคะ ดูจะมีหญ้ามีอะไรขึ้น ญาติโยมก็ยังไม่ออกมาตัดหญ้า ต้องออกมาตัดหญ้าค่ะ วันอาทิตย์หนุ่มสาวชาวพม่าหยุดงาน เขาก็มาทำความสะอาด ทุกอาทิตย์ มากราบขอพรหลวงพ่ออินแปลงกันค่ะ โอ้ เปียกด้วยเนี่ย เฮาสินั่งได้หรือนี่ เปียกแล้ว เปียกแล้ว เปียกค่ะ นั่งไม่ได้แล้ว แม่พรรณีนั่งไม่ได้แล้ว เปียก องค์พญานาคล้อมรอบ หลวงพ่ออินแปง ค่ะ เสียงนกเสียงกา ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ ตกอีกซะดอกด้วยฝน ฟ้ามืดเลยค่ะ ฝนตกอีกแน่เลย ฝนตกอีกแน่เลยวันนี้ ค่ะ หลวงพ่ออินแปลงค่ะ หลวงพ่อคอก็เอิ้นค่ะ หลวงพ่อคอก็เรียกค่ะ ชื่อท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยค่ะ ฝากช่องแม่พรรณีพาชมช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองทุกท่านค่ะ สาธุ สวัสดีค่ะ